อายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลข ความเป็นเอกในบุคคลสุดสรรหา เป็นแนวทางเป็นแบบอย่างที่ทำมา ล้วนมีค่าตราไว้ให้ชื่นชม แม้ร่างกายจะร่วงโรยต้องใจสู้ ต้องเรียนรู้เพื่ออยู่ได้อย่างเหมาะสม ให้ประโยชน์ให้เป็นครูแม้สิ้นลม ดีสร้างสมเป็นแบบไว้ในแผ่นดิน
ลุยไม่รู้โรย
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go let's go let's go
ลุยไปไม่ให้มันโรยราแรงมาพร้อมด้วยพลังใจ เข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย
ในยุคสมัยที่โซเชียลเน็ตเวิร์กครองเมืองแบบนี้นะครับ มีข้อมูลที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ มีทั้งเชื่อได้แล้วเชื่อไม่ได้นะครับ เราทุกคนต้องพิจารณาด้วยสติของตัวเองนะครับ เช่นเดียวกับข้อมูลของคุณลุงคนนูนะครับ ผมค้นเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณลุงให้คำจำกัดความของตัวเองว่า เมื่อขอทานเขียนหนังสือคำนี้แหละครับทำให้ผมสงสัยมากขึ้น แล้วก็อยากรู้จักอยากค้นหาเรื่องราวของคุณลุงนะครับ จนทำให้ผมได้รู้ว่าคุณลุงนะครับตอนนี้อายุ 64 ปีครับ เป็นอดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านนาศรีนวลจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมาใช้ชีวิตในเมืองกรุง เปิดร้านหนังสือเล็กๆ บนทางเท้าและสะพานลอย ร้านของคุณลุงจะเป็นอย่างไร อบอุ่นขนาดไหน วันนี้ผมตัดสินใจมาหาคุณลุงแล้วก็ว่าจะช่วยคุณลุงขายหนังสือทั้งวันเลยครับ
<laughs> ทรัพย์สมบัติเยอะ
อืม เดี๋ยวเมื่อก่อนอยู่ที่หัวลำโพงนะนี่มาอยู่ที่นานยังพอ
พออยู่ มาได้2-3 เดือนแล้วครับ
อ๋อเพิ่งมาเหรอเนี่ย
เมื่อ ครับเมื่อก่อนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
เป็นเจ้าหน้าที่รถไฟ
เป็นเจ้าหน้าที่ขอนอนฟรี แต่ต้องนอนหลังจากที่เขาปิดร้านแล้ว
อ๋อ
แต่ค่าอาบน้ำแพง เช้า20 บาทเย็น20 บาท
ครับ
ค่าอาบน้ำเนี่ย
อืม มีอะไรครับ
เนี่ย ห้องลุงอยู่ตรงนี้ใช่น้อย
อ่าฮะครับ
ห้องคนนูอยู่ตรงนี้
เอาไป
เชิญเชิญเชิญตามสบายนะครับ
เอามามืดเก้า
ฮะ
มืดตึบเลยไม่เปิดไฟเหรอ
มืดตึ๊บ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดครับเปิดไหม
เปิดสิมืดอ่ะ
เห็นตัวไม่ค่อยขาวอ่ะ
เฮ้ย
นึกว่าชอบมืดเลย
เอาไม่ติด
เชิญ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 
โดนตัดไฟแล้ว
เอา แสดงว่าโดนตัดไฟขออนุญาต
เฮ้ย
จ่ายเงินอยู่นะ
อ๋อมาแล้ว
จ่ายเงินอยู่นะ
มืด เออทำไม
โอ้ switch off
Switch switch
switch on
switch off switch on นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้
โอ้
ยังเล่าไม่จบ อยู่ที่หัวลำโพงเพิ่งย้ายมา2 เดือนแล้วก็ที่นู่นจ่ายเงินวันละ40 บาท
อันนั้นเป็นค่าอาบน้ำ
อ่าฮะ
อาบน้ำครั้งละ20เช้า20เย็น 20เสร็จแล้วก็
ครับ
ซักผ้าก็ไม่มีที่ตากเสร็จแล้วข้าวของก็หาย
อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็มีพวก
มีแก๊งมีอะไรเพราะนั้น
ครับ ผมก็เลย search หา เดิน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 
อ๋อ <laughs> คิดว่าอาจจะย้ายเข้าร้านอินเทอร์เน็ต
ผม
หาห้องเช่าอ๋อเดิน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 โอเคเดิน
เดิน เดิน หา
search by walk
เยอะ แล้วก็มาเจอที่นี่
อ่าราคาอ๋อ
1,500 มันก็เท่ากับวันละ50มันก็เท่ากับอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
เพราะ เออแต่นี่มีความเป็นส่วนตัวมีทุกอย่างเป็นบ้านเป็นที่อยู่
ครับ ครับ เสร็จแล้วที่ทำมาหากินของเราร้านเราก็ไปเปิดใกล้ๆนี่อนุสาวรีย์ชัย
อ๋อ ใช่ร้านหนังสือของเราอยู่นี่นะสาวรีชัย
ไม่ต้องจ่ายค่า รถเมล์
เดินไปได้เดินไปเปิดร้านได้
เดินไปได้ walking and take exercise ได้พร้อมนะใช่ไหมล่ะ
เอ อศึกษา access my shop
อืม
ใกล้ๆนี่
อืม
คุยกันไปสองภาษาเท่เหลือเกิน
<laughs>
คุณลุงปรับก็เรียกว่าปรับการยอมรับของตัวเองได้ยังไงอย่างเมื่อก่อนเราเคยอยู่บ้านใหญ่โตของเรา แล้วสุดท้ายต้องมาใช้ชีวิตอย่างนี้
อ๋ออันนี้ไม่เป็นปัญหาครับผมเคย ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ปี25วันพระก็ ทานแต่กล้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ฝึกนอนเสื่อ
อืม
ผืนหมอนใบมันก็เลยไม่มีความแตกต่าง
อ๋อพอเกษียณพอออกมาใช้ชีวิตตาม
ครับ
อยากที่อยากทำหลายๆอย่าง
ครับ
คือวันนี้มาเดี๋ยวจะไปช่วยเปิดร้านด้วยก็เลยมาหาถึงบ้านเลยเดี๋ยวมาช่วยหิ้วหนังสือหิ้วอะไรไปด้วยต้องวันนี้เอาอะไรไปขายบ้าง
เอา
ทั้งหมดเลยอ่ะนี่ปะ ต้องเตรียมอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรนี่มาช่วยเลยเนี่ยมากะช่วยหิ้วแบกไปเปิดช่วยเปิดร้าน
เดอ เอ้ย จากที่เคยขายดีมันยอดจะไม่ตกเหรอ <laughs> พอดูก่อนมันเหลืออะไร
อันไหนขาดผมเอาเล่มหนึ่งเล่มสองมาแล้วแล้วก็หลาน
เล่มหนึ่งเล่มสองเอา
เพื่อหลานน้อยฉลาดแล้ว
เสร็จแล้วจะมี
ไหนครับ
หนังสติ๊กมารัด มันจะได้ไม่
ไฟพัง
สี ก็จะเจอชายน้อย
ไป นี่คือสภาพพักผ่อนก็ต้องดูแลตัวเอง
ครับผม
โอ้โห ห้องพ่อสะอาดกว่าบ้านผมอีก
ชายน้อย
ครับ
slowly but sure
โอเค เป็นภาษาฝรั่งเศส เอาไปนั่งต่อกันไม่ชั้นๆเลยปกติพ่อออกกี่โมงครับ
บ่ายสาม
บ่ายสาม
เป็นบางวัน
เป็นบางวันอ๋อ ไปครับ
ไปชายน้อย
เวลา
เหมือน
เดินไปอย่างเงี้ยมีการคิดพล็อตเรื่องสิ่งที่จะเขียนเล่มใหม่ไหมฮะ
ก็ไม่ค่อยคิดลูกมัน
มี
ลุงจะเป็นโรคปวดพ่อจะเป็นโรคปวดหัว
โรคปวดหัว
เพราะนั้นจะไม่ค่อยคิดล่วงหน้า
เอาแล้วข้อมูลที่เอามาเขียนเล่มใหม่
ข้อมูลก็ เจอก็ บันทึกไว้
ๆอ๋ออาศัยจะทานอยู่นิ่งๆแล้วเจอจะบันทึกไว้
ครับ ครับผม
อ๋อ
พอแต่งเพลงนั่นไว้นะ
แต่งเพลงอะไรครับ
แต่งเพลงแปลงเพราะว่าถ้าเราแต่งขึ้นเองใหม่เราจะต้องไปให้เขาทำจังหวะทำนองดนตรีใช่ไหม
อ่า เสียค่า อืม เพลงนั้นมีร้องยังไง
พ่อก็เลยเอาเช่นของ ดังๆอ่ะเช่นอะไรนะ นั่งกอดต้นเสาฟังไหม
ฟัง
นั่งกอดต้นเสา คอยสาวที่สาวรีชัย
อันนี้
หญิงชายผ่านไป
เดี๋ยว
ท่านทำบุญไว้ คงได้สมหวัง
ถึงถนน
ให้หนังสือเหงา
เอาไปเด็กไปเด็ก ไปจะซื้อนะ นี้เอาไว้เอาไว้
หนึ่งอย่างนี้ลูก
อันนี้เล่มหนึ่งวาง เนี่ยพ่ออย่างสมมุติว่าผมไม่รู้จักพ่อมาเนี่ยมาที่แผงหนังสือของพ่อ เล่มที่ผม จะต้องอ่านพ่อจะแนะนำเล่มไหนฮะ
มันดีไปคนละแบบอะลูก
เล่มแรกเอาเล่มแรกที่ผมน่าจะแนะนำน่าจะอ่าน
ถ้าหนุ่มสาวนะ
ครับ
ก็อยากจะแนะนำอุทาหรณ์ชีวิต
อุทาหรณ์ชีวิตครับ
ไม่ใช่เพราะว่ามันแพงนะ มันให้แง่คิดทฤษฎีหลักการ มีทั้งอีโก้ อีเดียด EQ
อ่าฮะ
MQ
ครับ
การตัดสินใจจุดยืน
จะสอนอะไรคนในอายุช่วงอย่างผมมาเล่มนี้
คิดว่าจะทำให้ มีความเป็นตัวของตัวเองหรือบางคนที่ อาจจะหลงอีกทางหนึ่งหรือยังไม่รู้ค้นพบตัวเองไม่ได้อาจจะ
อืม
เจอหนทาง
อ๋อ มันเหมือนเป็นการสร้างเขาเรียกอะไรสร้างสังคมดีๆในอนาคตเลยเพราะว่าเด็กสมัยนี้ ยังหาตัวตนไม่เจอถ้าเขาอ่านเล่มนี้ก็อาจจะทำให้เด็กเขา
ครับ
รู้ว่าตัวเองชอบอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ แล้วนักศึกษาในมหาลัยบางคน ที่คิดว่าตัวเองจะถูกรีไทร์เนี่ย
อ่าฮะ
จะไม่มาสอบ
อ่า
แต่เพื่อนเขา อ่านเอาหนังสือนี้ไปให้อ่าน
ครับ
เขาเปลี่ยนใจกลับมาสอบ
อ๋อมีกรณีศึกษาแล้ว
มีแรงบันดาลใจ
มีแรงบันดาลใจจากหนังสือนี้
แล้ว ครับ ครับแล้วคนที่โทรมาบอกว่า เมื่อก่อนหนูพูดไม่เพราะกับแม่เลยนี่
อืมฮึ
พอได้ร้อยรถพจมาน
อ๋อ
คือในนี้มันเป็น
หนึ่งคำหลุดด้วยอารมณ์อาจฝังจมจิตเพื่อนไม่เลื่อนเลย
สาธุกอกับสาธุขอคุณจะเลือกเอาอะไร
กอไก่สาธุขอให้เจ้าพ่อเจ้าแม่หลักบ้านหลักเมืองโปรดช่วยลูกด้วยเถิดลูกจะสอบเข้าแข่งขันคัดเลือกลูกถวายเหล้าไหไก่ตัวหมูลำแก้บนโอ้ สาธุขอไข่ท่านหลักบ้านหลักเมืองผู้เป็นใหญ่โปรดอย่าได้ลำเอียงและเห็นแก่พวกพ้องเลยใครเก่งใครดีใครที่มีความเหมาะสมขอให้ได้เข้าไปเถิด โอ้ หวังว่าคงจะได้หวังว่าคงจะไม่รับสินบน ดำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมด้วยเถิดโอ้โหอันนี้สะท้อนชัดเจนเลยนะเนี่ยอ่ะฮะ
ครับ ครับคือพ่อต้องการให้โลกเป็นยังไงคนเป็นยังไงพ่อก็ พยายามที่จะสอดใส่ในนี้
อ๋อคือใส่เข้าไปแล้วคนอ่านเขาก็จะได้คิด
ครับ
แล้วแต่แต่ละคนคิดได้มากได้น้อยต่างกันไป
ครับ ครับ
ให้เขาได้คิดเราได้ใส่ในความคิดไป
ครับ
ก็การขายของ ของคุณลุง เช็คตลาดด้วยครับตอนนี้ย้ายไปที่พหลโยธินซอย8ลุงบอกว่าที่นั่นมีแฟนคลับแล้วก็มีคนที่อ่านหนังสือของลุงเยอะเวลา
ไปพห
นี่เลยต้องรีบไปไป
ลโยธินซอย8ขายดีมากเลย ไม่ไปก็ต้องบังคับให้ไปเดี๋ยวไม่ทันเวลา
โอเคไป เออ ระวังระวังด้วย ลุงไม่รู้ได้ไงว่าตรงไหนน่าขายรู้จุดได้ยังไงครับ
คือมีคนอื่นเขาบอกมาว่าตรงนั้นเป็นศูนย์
อ่า
กลางธนาคาร
ครับ
มีหลายธนาคารแล้วคนผ่านเข้าออกเยอะ
อ๋อฟัง
ครับ
ลุยไม่รู้โรย
เอาเป้กระเป๋าเด้อ
ใช่
เลือกทำเลตรงไหนครับว่าจะต้อง
ตรงนี้
ทำไมตรงนี้มีอะไรครับ
มันหน้าไซอยู่ตรงนี้ถ้าไปตรงโน้นมันเลยหน้าไซ
อ๋อหน้าไซหน้าไซ โอเคโอเคได้
ก็จะมีสาระและอ่านเพลินอยู่ครับ ปรับปรุงใหม่ครับ
ทำไมใช้คำนี้ฮะทำไมเรียกทำไมบอกขายด้วยคำนี้พอจะมีสาระอ่านเพลินอยู่ครับ
คือหนังสือต้องมีสาระอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่สาระเราอ่านแล้วโอ้ปวดหัวหรือไม่ชวนมันก็ต้องเพลินด้วยมันชวนให้อ่านไง
อ่า อ๋อ
นี่คืออะไรคะ
เขียนมาแลกทานข้าวข้าวทานเขียน
คะ เล่มไหนคะเล่มไหน work
นี่ครับ
เอาเลยค่ะ เอามา
นะครับทอน10 บาทครับ
ไม่ต้องถอน
ถ้างั้นผมขออนุญาตแถมเล่มนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ให้เลย
มันเกินครับ
ไม่งั้นก็อุดหนุนลุงอีก
อย่างนี้นะครับเนาะ
โอเคเพราะตั้งใจอุดหนุน
ผมอยากได้อยู่แต่ผมอาย
ไม่หรอกคุณลุง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ซื้อกี่เล่มวันนี้เล่มไหนบ้าง
พอจะมีสาระอยู่ครับ
ค่ะซื้อหมดเลยค่ะ
เรื่องอะไรบ้าง อ๋อทุกรูปแบบเลย
2 3 4
ทำไมถึงอุดหนุนคุณลุงครับ
เพราะว่าแกเขียนเมื่อขอทานเขียนหนังสือแต่คิดว่าแกไม่ใช่ขอทาน
อ่า
แกคือคนที่มีความสามารถ
ก็จะมีสาระและอ่านเพลินอยู่
ครับ
แล้วแกก็ใช้ความรู้ของแกเนี่ย
ครับ
อืม
มาเขียนหนังสือ
ฮะ
ถึงแม้จะว่าไม่ใช่เป็นหนังสือจากสำนักพิมพ์หรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ควรจะสนับสนุน
เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น100เหรอครับขอบคุณมากครับ ผมขอแถมนะครับ ครับครับผมครับผมพอจะมีสาระและอ่านเพลินอยู่ครับ ตื่น
ทำไมผมไม่อยู่แล้วมีคนมาอุดหนุนอ่ะ
อ๋อมันแล้วแต่จังหวะโอกาสลูกเอ้ย
อ๋อ เมื่อกี้ผมเข้าไปคุยกับคนที่เขามาซื้อเขาบอกว่าเขาดูแล้วผลงานของคุณลุงน่าสนใจ
โอ้แค่สะดุดตาคำพูดมั้ง
คิดว่า เขาสะดุดตาคำพูดแล้วทำไมเราถึงเลือกใช้คำนี้ครับว่าขอทานเขียนหนังสือ
โอ้คือวันแรกผมเขียนผมใช้คำว่าผมมาขอทานในวงเล็บขายหนังสือไม่ได้สักเล่มอยู่พันทิป
อ๋อ
แล้วผมเลยหาคำที่ จะให้รู้ว่าผมเขียนเองแล้วก็มาขอทานขาย ก็เลยได้คำนี้
<laughs> ชีวิตเรามีความสุขมันสนุกยังไงหอบหนังสือ ไปตามที่นู่นที่นี่ไปนั่งตากแดดร้อนๆนั่งตรงโน้นตรงนี้ต้องเจอหลายๆอย่างเนี่ย
มันเหนื่อยดอกลูกเหนื่อยแล้วก็เพื่อความอยู่รอดอ่ะ
อ่า
ตกน้ำเราต้องว่ายลูก
ครับแต่ผมเชื่อว่า
เพื่อความอยู่รอด
มากกว่าความอยู่รอดอะพ่อต้องได้อะไรจากการทำแบบนี้บ้างแหละ
คือเมื่อก่อนนะครับ เมื่อผมเคยรับการอยู่นั้นผมจะ ต่อต้านสิ่งที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
พิทักษ์ผลประโยชน์ชาติไม่ให้ความร่วมมือเจ้านายที่ไม่โปร่งใส
อ่า อ่า
ผมอยากให้โลกเป็นยังไงอยากให้คนอยู่กันอย่างสันติ
อ่า
นะครับคนมีคุณภาพชีวิตไม่รังแกไม่เอารัดเอาเปรียบ
ครับ
ไม่ข่มเหงช่วยเหลือเกื้อกูล
อืม
คิดหวังดีต่อกันแล้วดำรงชีวิต อยู่กันแบบสันติ
อ่าฮะ
ไม่เดือดร้อนโลกเป็นสุขดูแลโลกด้วยนะเพราะนั้นผม
ครับ อ่า ก็จะใส่ลงมาในหนังสือเนี่ย
มี ครับใส่ไปในนี้
นอกจากเพื่อการเลี้ยงชีพแล้ว
ครับ
ความคิดความอ่านของเราตั้งแต่สมัยไหนความเขาเรียกอุดมการณ์ในการยึดเหนี่ยวของเราอ่ะมันก็ถูกถ่ายทอดออกไป
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ได้มานอกเหนือจากการที่มานั่งตากแดดตากฝนอะไรแบบนี้
ครับ ครับ อันนี้ผมปอกเปลือกชีวิตได้แง่คิดมุมมองแง่พอจะมีสาระอยู่ลูก ขอบคุณครับ โชคดีมากๆนะครับ พอจะมีสาระและอ่านเพลินอยู่ครับ
พ่ออยากไปแบบขอนั่ง
แสดงว่าพ่อมีหลาน
มาเนี่ยก็จะชอบแล้วมาคุยกันได้
ขอบคุณมากครับ พอจะมีสาระและอ่านเพลินอยู่ครับขอบคุณครับ
ก็นั่งขายตรงนี้ได้สักพักนึงก็เก็บมาเพราะว่า ไปขายตรงพหลโยธินซอย8นี่ขายหมดไปหลายเล่มมากแล้วก็พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวชวนไปดูสำนักพิมพ์ <laughs> ใช่ไหมสำนักพิมพ์นะอันนี้ยังเป็นแผงร้านหนังสือเล็กๆของเราเลยเดี๋ยวพาไปเยี่ยมสำนักพิมพ์กันหน่อยไปเยี่ยมแท่น ก็คือไปดูไปอาจจะไปสั่งเพิ่มนะครับ อยู่ไกลไหมอยู่ตรงไหนครับ
จับย่านลูก
สามย่านเลยเหรอ เนี่ยนะ เครป
ครับ
เครปอ่านว่าอะไร เครป
เนี่ย first
คาราเครปแบน
in left side the first shop
พอนำดิเข้าไปเลย
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนี่ครับเป็นเท่าแก่เนี้ยวคือ
สวัสดีครับ ให้พ่อพามาเที่ยวหน่อยว่าสั่งพ่อเล่าให้ฟังบอกว่าคือถูกใจร้านนี้แล้วก็เลยไม่อยากเปลี่ยนใจเพราะว่า
ครับ
ไกลก็ยอมเดินทางมาทำถูกใจอะไรกัน ถูกใจตรงไหนอ่ะ เขาคุยกันถูกคอ
หนึ่งเชื่อถือได้
อ่าฮะ
เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์
อ๋อ
ครับไว้ใจได้งานก็ใช้ได้
ครับลองเดาวันนี้จะเอากี่เล่ม ลองเดากันว่าวันนี้พ่อจะสั่งกี่เล่ม
แต่ฝีมืออยู่ที่คนนี้นะ เย็บเล่มสวยกว่าเท่าแก่อีก
เป็นการยืนยันว่าใช้งานที่นี่เป็นประจำจริงๆครับพอมาถึงเดินเข้าแทบจะถึงในครัวแล้ว <laughs> แล้วก็ทักทายรู้จักทุกคนเข้าใจแล้วว่าคำว่าถูกใจแล้ว เลยไม่อยากเปลี่ยนที่คือมันเป็นอย่างนี้
เอาอย่างละ30 15บวก12
อ๋อจำราคาได้อีก
เนาะ
นั่งคุยด้วยหน่อย ทำเย็บเล่มพิมพ์งี้ให้กับพ่อกิฟนานหรือยังฮะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วถึงเป็นปีแล้วนะ
เป็นปีเนี่ยค่ะเป็นปีแล้ว
มายังไงฮะตอนแรก มาเจอกันได้ยังไง
เขาหาร้านแล้วก็มาหาเข้ามาหาก็ถามนู่นถามว่าเนี่ยเรื่องนี้อะเรื่องพิมพ์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือมาเข้ามาคุยก่อนปรึกษาก่อนว่าจะทำได้ไหมทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ตอนแรกเขาสั่งเยอะไหมครับ
ก็สั่งมันยังไม่เยอะ
สั่งไม่เยอะ ได้ลองอ่านไหมครับ
ก็อ่านดูบ้าง ก็พิมพ์ไปอ่านไปอย่างเงี้ยน่ะ
อืม ดีไหมครับหนังสือ
ก็ดีค่ะ บางอย่างไม่รู้เรายังเรา ไม่ค่อยได้รู้เราก็รู้ไปด้วย
อ๋อได้รู้จากการได้ทำงานให้
อ่า
ได้เห็นลักษณะการทำงานของคุณลุงเขาเนี่ย รู้สึกไหมว่า เขาทุ่มเทแล้วก็จริงจังกับมันมาก
ใช่ใช่เขาเป็นคนละเอียดมาก
อ่าฮะ
มีอะไรผิดนิดผิดหน่อยแล้วแก้หมดเลย
อ๋อ ก็คืออ๋อแล้วพิมพ์ที่ต้องพิมพ์เสร็จต้องให้เขาดูก่อน
ให้เขาตรวจก่อน
ให้เขาตรวจก่อนเคยถามไหมว่าทำไมที่ ถึงอยากเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาขายอะไรเงี้ย
อ่ะเขาอาจแบบว่าอยากให้ความรู้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือเอาประสบการณ์ตัวเองมา
ประสบการณ์ใช่เอาประวัติของตัวเองมาออกมาเขียน
ขอบคุณนะครับกลับแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อสุดท้ายแล้วพ่อผมอยากให้พ่อสรุป ให้ฟังหน่อยว่าผมเผื่อผมจะเก็บเอาไปใช้ของตัวเองเพราะมีความสุขกับการทำงานแบบนี้ยึด ทำยังไงถึงได้มีความสุขอย่างนี้ได้
ผมมี concept ว่า มนุษย์ ก็มาจากสัตว์
ครับ
แต่ได้พัฒนาวิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาสูงแล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจะต้องเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยหวังดี
ครับ
ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบไม่ข่มเหงไม่รังแกกัน
อ่า
แล้วผมต้องการให้เขาเป็นอย่างไร อยู่ดีกินดีอยู่ด้วยกันอย่างมีสันติไม่เอารัดเอาเปรียบไม่ข่มเหงรังแก
อ่า
ให้มีจิตสำนึกอะไรผมก็ได้สอดแทรกเข้าไปในหนังสือแล้วทีนี้
อืม
หลายคนก็ได้อ่านหลายคนได้โทรมาหาผมบอกว่าหนังสือของผมนี่สามารถเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนมุมมอง
ครับ
หลายคน ทำให้สร้างแรงบันดาลใจกับเขาบางคน นักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ย
อืม
จะไม่สอบจะรีทายตัวเอง
อ่าอ่าครับ
พอได้อ่านหนังสือผมพอได้เห็นผมเขากลับมาสู้ใหม่ แล้วพวกตกงานพวกที่น้อยเนื้อต่ำใจที่ท้อแท้จะถดถอย
อ่า
ก็ได้แรงบันดาลใจจากผมอีกเยอะแยะผมก็เลยมีความภาคภูมิใจครับ
อ๋อที่พ่อมีความสุขได้คือตรงที่ว่าสารหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปเนี่ยมันได้ผลแล้วเขาบอกกลับมาทำให้เราได้รับรู้
ครับผม ครับได้ข้อมูลย้อนกลับ
เราก็เลย เราก็ได้อิ่มเอมมีความสุขกับตรงนี้
ครับเขาสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ
อืม ครับ
เมื่อก่อนหนูเป็นอย่างนี้หนูทำได้แล้วอย่างนี้
อ่า พอเราเป็นคนต้นกำลังใจเราก็รู้สึกดีตรงนี้ใช่ไหม
ผม ครับ แล้วไปเจอที่ไหนเขาก็ยกมือไหว้
เออ
อาจารย์คุณพ่อ นี่
เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากให้พ่อย้ำด้วยตัวเองนะครับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
ถึงแม้ว่าพ่อจะเรียกตัวเองว่าเป็นขอทานคนอื่นบางทีมองมาอาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วผมมองไม่ใช่ผมมองว่าไม่ใช่ครับพ่อเอาความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีแล้วบวกด้วยความหวังดีในการสร้างผลงานเขียนหนังสือออกมาแล้วก็มาวางขายทำให้ ผลลัพธ์ที่ออกมามันดี ดีเกินคาดด้วยอย่างที่พ่อบอกมีหลายๆคนเปลี่ยนชีวิตได้ เดี๋ยวผมเอาบ้างเดี๋ยวหาอะไรทำแล้วก็ ลองอันนี้บ้างแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับฝนฟ้าคะนองกระจายไปพ่อเดี๋ยวผมส่งกลับบ้าน
ทำสิ่งที่เรารัก เราจะได้รักสิ่งที่เราทำเนาะ
นี่
ถ้าถามว่าผมมีความรู้สึกอย่างไรกับเนื้อหาในหนังสือของคุณลุงนะผมอาจจะตอบได้ไม่ดีนักนะครับแต่ผมประทับใจสิ่งที่คุณลุงเปรียบเทียบคุณค่าของเนื้อหาหนังสือของตัวเองกับการที่คนเราร่อนทองครับเราอาจจะค้นเจอกับกรวดหินดินทรายเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าเรารู้จักคัดกรองแล้วก็ร่อนไปเรื่อยๆเราจะพบทองครับเช่นเดียวกับหนังสือของคุณลุงถ้าใครเอาไปอ่านแล้วคิดตามผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ข้อคิดดีๆนะครับถ้าใครมีโอกาสผ่านมาเจอศิลปินที่เรียกตัวเองว่า เมื่อขอทานเขียนหนังสือคนนี้ ลองเจียดเวลาของท่านมาอ่านหนังสือของคุณลุงครับคุณอาจจะได้ค้นพบกับขุมทรัพย์ทางปัญญาที่มีค่า ติดตัวคุณไปด้วยครับ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
Let's go, let's go, let's go!